คุณกำลังมองหาความรักที่แท้จริงใช่ไหม หลายครั้งที่เราอาจรู้สึกท้อแท้ สับสน หรือไม่มั่นใจ ว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์ดีๆ จะเข้ามาในชีวิต ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง เพราะลึกๆแล้ว เราอาจกำลังส่งพลังที่ขัดแย้งออกไปโดยไม่รู้ตัว บางทีเราอาจกำลังยึดติดกับอดีตที่เจ็บปวด หรือมีความเชื่อจำกัดเกี่ยวกับตัวเอง และเรื่องความรัก ซึ่งทำให้เราไม่เปิดรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา สาเหตุอาจมาจากประสบการณ์ในอดีต หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทำให้เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อเราเข้าใจถึงต้นตอของปัญหาแล้ว เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง หัวใจสำคัญในการ Manifest ความสัมพันธ์ที่ดี คือการตั้งใจอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากการทำความรู้จักและรักตัวเองให้มากขึ้น โอบกอดข้อดี ข้อเสียของตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น เพราะเมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเรา เราจะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราเช่นกัน ลองจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่คุณปรารถนาอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่วันที่พบกัน แต่รวมถึงความรู้สึกที่คุณมีเมื่อได้อยู่ด้วยกัน ความสุข ความเข้าใจ ความสบายใจ ลองเขียนมันออกมา หรือสร้าง mood board ที่เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ในฝันของคุณ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการปล่อยวาง และเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล เมื่อคุณได้ตั้งใจและลงมือทำแล้ว ให้ปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามธรรมชาติ อย่ากดดันตัวเองจนเกินไปหมั่นฝึกฝนการขอบคุณ สิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบตัวในปัจจุบัน ยิ่งเรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสุข และความรักที่ดียิ่งขึ้นเท่านั้น เคล็ดลับเพิ่มเติมคือการปรับพลังงานของคุณ ให้เป็นพลังงานแห่งความรัก และความอุดมสมบูรณ์ ลองทำกิจกรรมที่คุณรัก ใช้เวลากับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี และแบ่งปันความรักให้ผู้อื่น เมื่อคุณเปล่งประกายด้วยความสุข ความมั่นใจ และความรัก คุณจะกลายเป็นจุดศูนย์รวมของความสัมพันธ์อันแสนวิเศษ จำไว้ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด การ Manifest ไม่ใช่การรอคอยอย่างเฉยๆ แต่คือการเตรียมใจ เตรียมกาย และเตรียมพลังงานของคุณ ให้พร้อมที่จะรับสิ่งที่สวยงามที่สุดที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เชื่อมั่นในพลังของการตั้งใจของคุณ แล้วความรักแท้ เนื้อคู่ของคุณจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางสู่ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบนะคะ